CGN Thai.
ให้เรามาร้องเพลงเล่าเรื่องราวในพระคัมภีร์กันเถอะ Go Go Bible Song Go Go ดวงดาราทอแสงพราวเป็นประกาย กุมารน้อยนามเยซู เสด็จมายังโลกทรงบรรทมในร่างยาเพื่อช่วยไทยเรา ให้รอดจากความบาปต่างๆนานา ให้เรามาร้องสรรเสริญพระองค์ผู้ทรง เสด็จมาสู่โลก ดวงดาราทอแสงเราเป็นประกาย กูมาน้อยนามเยซู เสด็จมายังโลกทรงบรรทมในร่างยาเพื่อช่วยไทยเรา ให้รอดจากความบาปต่างๆนานา ให้เรามาร้องสรรเสริญพระองค์ผู้ทรง เสด็จมาสู่โลก ทรงรักเราจึงเสด็จลงมา พระองค์ พระกุมารเยซู
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGNthai ขอบคุณครับ